สวัสดีครับโค้ชหนุ่มครับ
ครับ สวัสดีครับน้อง
อ่าพูดถึงตอนนี้โค้ชหนุ่มไปซ้อมอยู่ที่ไหนครับเนี่ยแพร่ซ้อมที่ไหนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่อัลพายครับ
อืม
นี้ ก็เดี๋ยวกำลังจะลงซ้อมแล้วที่อัลพาย Football แคมป์ที่เชียงใหม่ครับ
อืมแล้วตรงนี้นี่เดินทางอะไรยังไงครับเนี่ยกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับเนี่ยจาก
ก็เดินทางมาจากแพร่ครับ เดินทางมาจากแพร่สามชั่วโมง
อืม
สามชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เดินทางออกมาเมื่อแปดโมงเช้าแล้วก็ มาถึงก็กินข้าวเที่ยงที่ ที่ Football แคมป์นี้เลยนะครับ แล้วก็ได้พักนักบอลนักบอลทุกคนก็นอนพัก
อืม
แล้วก็เพิ่งจะลงมาซ้อมครับ
อ๋อครับ
สภาพจิตใจก็ดี ครับความพร้อมก็ดีครับ
อืมพูดถึงเกมพรุ่งนี้นิดนึงเจอลำพูน โอ้โหสถิติที่ผ่านมาแพ้ถือว่าถือขาดเลยนะครับห้าห้าเกม ห้าเกมชนะตรงนี้ หนักใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นเขาเรียกว่าลีกภูมิภาคบ้าง แล้วก็ Thaileague สามบ้าง ทีนี้ก็เป็น Thaileague สองลำพูนขึ้นมาก็ ผมว่าตอนสภาพทีมแพร่ตอนนี้เราพร้อมสู้ทุกทีมอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่หัวตารางฮะ ก็ สภาพจิตใจความมั่นใจของของเด็กๆก็ มันจะทำให้เกมออกมาสนุกพรุ่งนี้เพราะมันเป็นดาร์บี้แมตช์ของ เอ่อคนเหนือแล้วก็คนก็รอดูเยอะด้วยนะครับ
อืม พูดถึงทีมนิดนึง ตัวเจ็บตัวแบนมีไหมครับช่วงนี้สำหรับทีม
มีครับมีครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเวลลิงตันสมิธนะฮะแล้วก็ เอ่อ ก็ทาคุ
อืม
นะครับ
อ่าทีนี้ พูดถึงตัวของทีมไม่เท่าไหร่แต่ทีมตรงข้ามอ่ะเขามีถึงโฟร์แบร์เลยนะมีตัวเด็ดๆเลยนะตรงนี้หนักใจไหมครับ
<laughs> ก็เราก็มีเยาวชนทีมชาติหลายคนเด็กๆก็ก็อยากจะลอง ก็รุ่นราวคราวเดียวกัน เด็กๆก็คงเหมือนอยากจะลองสู้มากเลยวันนี้ครับผมดูจากความมั่นใจของเขาก็ เขาก็เหมือนเหมือนเหมือนอยากจะ คืออยากแข่งอยากเล่นตอนนี้ผมดูเด็กๆแพร่นะครับเท่านี้เด็กๆกำลังฟอร์มดี นะครับก็
อืม
ชุดนี้เราใช้เล่นส่วนมากเราก็ใช้เล่นมาทุกคนก็เล่นมาสามสี่ห้าเกมสลับกับพี่ๆน้องๆก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังกัดมันเลยผมว่ามันก็สนุกนะ
อืม อืม
แล้วก็จะได้วัดว่าคุณภาพ เป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆโฟร์แบร์ตอนนี้เขากำลัง ด้วยสื่ออะไร พูดถึงน้องตอนนี้ในเชิง ที่แบบ เป็นที่ฮือฮามาก
อืม พูดง่ายๆว่าเกมพรุ่งนี้นี่วัดกันไปเลยใช่ไหมว่าใครดีใครอยู่
<laughs> ถ้าถ้าเรา ไม่ได้แต้มเขาก็ไล่เข้ามา
อืม
เราก็จะทำทุกวิถีทางแหละครับให้มันเกมออกมาดูดีที่สุดอะผมว่านะ เพราะว่าการเดินทางมาแต่ละครั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเก็บตัวอะไรเราใช้เงินมหาศาล
ครับ
ผมมองนะ
ครับ
ว่าเรามาทุกครั้งเราต้องมีความหมาย ถ้าเราไม่มีความหมายเรา เรา ทีมเรามันไม่มาถึงขนาดนี้นะครับไม่อยู่ท็อปหนึ่งสองมาตั้งแต่นัดที่หนึ่งถึงนัดที่เก้า
อืมครับ
ครับ
เกมที่แล้ว แพ้มา
ครับ
ได้มีการพูดคุยแล้วก็พูดแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจมากน้อยแค่ไหนครับ
เรื่องสภาพจิตใจไม่มีปัญหาเพราะว่าทีมเราทำผลงานได้ดีนะครับปีที่แล้วเราเริ่มต้นลีกเนี่ย เราก็บอกว่าปีที่แล้วเราเล่นมาถึงเกมที่เก้านะเราแพ้ไปถึงสามเกมแล้ว นี่เราเล่นถึงเกมที่เก้าเราแพ้ไปเกมนึงก็ มันก็ถือว่ายังเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นผลงานที่ทุกคนทำมาถึงตรงเนี้ย แล้วทุกคนก็เชื่อมั่นในกลยุทธ์และวิธีการกระบวนการนะครับผมมองว่า ทุกคนยัง กระบวนการหรือวิธีการหรือทีมสปิริตเนี่ยมันพาเรามาตรงนี้ นะครับมันพาเรามาถึงตรงนี้ผมมองว่าเราก็ยังยึดมั่นในกระบวนการของเรา นะครับเหมือนเดิม
อืม
เรื่องความมั่นใจไม่ค่อยมีปัญหาเด็กชุดนี้ อยู่กับผมนะครับมานานมากนะครับ ผมมองว่าเราเราคุยกันไม่ยากเพราะมันอยู่กันมานาน
อืม ครับ
นะครับกินข้าวหม้อเดียวกันด้วยนะฮะ
<laughs> ครับสุดท้ายท้ายที่สุดฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับเกมพรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุก
ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามา ให้กำลังใจกันเยอะๆเพราะว่าเป็นเกมที่ทุกคนรอคอยแพร่ลำพูนแข่งกันทีไรก็เป็นเกมคุณภาพ ลำพูนมีผู้เล่นที่ดีมากทั้งผู้เล่นต่างชาติทั้งผู้เล่นไทยนะมีทั้งอดีตทีมชาติมีทั้งเยาวชน มีที่ดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญ นะครับของม้าคะนองศึก ทีมที่ใช้หัวใจทำงานเพื่อความหวังของคนนะครับ สโลแกนนี้อยากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะฮะครับผม
โอ้โหคมมากเลยช่วงสุดท้ายขอบคุณมากครับโค้ชหนุ่มครับขอให้โชคดีครับเกมต่อไป
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ